ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนะคะมีกำหนดเดินทางเยือนเวียดนามในสัปดาห์หน้านี้ค่ะเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ สำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานนะคะว่ากระทรวงต่างประเทศของจีนแถลงว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแห่งจีนจะเดินทางเยือนเวียดนามระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม ธันวาคมนี้เพื่อพบกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเวียดนามและร่วมหารือเกี่ยวกับการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศโดยจะมุ่งเน้นไปที่ประเด็นเรื่องความมั่นคงทางการเมืองประเด็นความเคลื่อนไหวและความร่วมมือทางทะเลและส่งเสริมความร่วมมือทางยุทธศาสตร์ ด้านทางการเวียดนามออกมายืนยันการเดินทางเยือนของผู้นำจีนในครั้งนี้เช่นกันนะคะซึ่งจีนนั้นถือเป็นประเทศคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของเวียดนามทั้งจีนและสหรัฐต่างก็พยายามที่จะขยายอิทธิพลเข้ามาในประเทศกลุ่มอาเซียนซึ่งรวมไปถึงเวียดนามด้วย โฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนระบุค่ะว่านับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาจีนและเวียดนามได้มีการติดต่อในระดับสูงหลายครั้งพร้อมเดินหน้ากระชับความร่วมมือในหลายๆด้านซึ่งความร่วมมือเหล่านี้จะช่วยรักษาสันติภาพเสถียรภาพและความรุ่งเรืองในภูมิภาคนี้ต่อไป แผนการเยือนเวียดนามในครั้งนี้ของผู้นำจีนเกิดขึ้นหลังจากที่เมื่อช่วงต้นเดือนนายหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนก็เพิ่งจะเดินทางเยือนเวียดนามไปนะคะและได้พบปะหารือกับบรรดาผู้นำของเวียดนามอีกด้วยค่ะ